กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมดีแคลร์ครับ ซึ่งวันนี้ครับก็จะมาสุ่มตู้กาชานั่นเองนะฮะ ก็ <coughs> ก็สุ่มตู้นี้จะเป็นตู้ของ Edis ธาตุน้ำสายชาร์จนะฮะ ก็ตัวนี้ไม่มี pick up นะ บอกไว้ก่อนนะจ๊ะ ตัวนี้ไม่มี pick up นะจ๊ะ มาแบบเดี่ยวๆนะฮะ ก็เดี๋ยวขอไปดูความสามารถดิ กดตรงไหนวะ อันนี้หรือเปล่า นี่นะ อะไรใหม่ไม่รู้นะ ก็มีหมวดหมวดใหม่นะ เหมือนจะแบบว่าเป็นสายของ Edis นั่นเองนะ ช่างแม่งหัวแม่งมันนะฮะ ก็ไม่รู้มันคือหมวดอะไร ก็โอเค สาย Edis นะฮะ จะมีสายชาร์จ attack แล้วก็โหมดสักอย่างนะ สายโหมดนี่คืออะไรอะ Pay your share เอ่อ skill source มันมันเพิ่ม turn ให้เราสอง turn ใช่ปะ ใช่ปะ เนี่ยภาพก็มีตัวอย่างบอก มันเพิ่มหนึ่ง turn ให้เราประมาณนั้นนะอืมใช่ได้โอเค โอเค จะมีตัวที่ rate ออกมาก็คือยูจิโอ ดิพี่ลิน่า อ่า ไอ ไอเอ แล้วก็ตัวไอ้น้ำนะ แล้วก็อาสนะธาตุน้ำ เอล โอ นะ แล้วก็ซิลิกาธาตุน้ำนะจ๊ะ นะฮะ ก็ แต่ผมก็จะมาพูดถึง เอ่อ พวก เอช พี ค่าประสบการณ์ของนี่นะฮะ ก็โอเค แม็ก แม็ก เอ่อ <coughs> ขออภัยครับ เอช พี นะฮะ แม็ก นะฮะ หกพันหกสิบ นะฮะ แม็ก เอ็ม พี สองร้อยสามสิบหก นะฮะ Attack หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะฮะ เมก เวทนะฮะ ใช้เวทนะฮะ สองพันสามร้อยแปด นะฮะ Defense สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะฮะ เอ่อ ที่ป้องกันเวท หรือเรียกว่าป้องกันเวทไปนั่นเองนะฮะ ป้องกันเวทนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะ คิ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะ สปีดนะฮะ สามร้อยสิบหก นะฮะ ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างจะได้ธาตุน้ำนิดนึงนะ ก็คือผมมีตัว แอล โอ น้ำแล้วไง ไปแล้วด้วย อืม ก็ จะมาเปิดตู้กันเลยดีกว่านะ งั้นผมขอสุ่มอาวุธก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า เป็นการแบบว่า เอ้ย เรามาสุ่มด้านหลังมั่งดีกว่า แม่งรู้สึกว่า เราได้ เราได้ข้างหน้ามามากเกินละ เราต้องได้ข้างหลังมั่ง ข้างหลังนี่คือน่าสนใจสุดละจริง โอเค อืม ไม่เคยเห็นดาบลิสักครั้งเลยตอนนี้เห็นแค่ครั้งเดียวเอง ดาบม่วงก็ไม่ เอฟเฟกต์ม่วงก็ไม่ค่อยเห็นนะ ต้องรอเลดหลุด อ้อนไง พูดไม่ขาดคำ นะฮะ ดูสภาพแล้วน่าจะเกลือยัดนะ อนาคต อนาคตได้กล่าวไว้แล้วนะ ว่าก็ต้องเกลือครับ อนาคตบอกไว้แล้ว ก็ต้องเกลือ ใช่ไหมทุกคน อนาคตมันบอกให้เราเกลืออยู่แล้ว
お待たせいたしました。
นอกจากเราไปเติมตัวโหนะ <laughs> เปล่าหรอก
了解をご利用でしょう。
ไม่ใช่หรอก มันคือธรรมชาติเว้ย
かしこまりました。
อนาคตอะคือเกลือเว้ย
システムカー
เพราะว่ามันก็จงแจ้งให้เรารู้แล้วเว้ย
Generate Area
การเกลือคือสิ่งที่ไม่ดีเว้ย
First Element。
แต่ว่ามันจะเกลือให้เราตลอดไป แล้วตรงนี้เราจะไม่รู้นะ เราจะกดแม่งเลยนะ เฮ้ย ตอนค่ำตอนตอนเย็นๆนะ เปิดประตูเข้าไป ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยกลับมา โอเคครับก็เกลือครับ เกลือยับหมดเลยนะ ก็นั่นแหละ ไลซิ่ง อย่าให้กูลบอีกนะ กูกูไม่ค่อยโอเค อย่าให้ลบอีกนะ จะให้ลบอีกเปล่าฮะ ถามจริง ถามจริงจะให้ลบอีกไหม <laughs> ผมต้องสนผมต้องลบประมาณสองซีซั่นแล้วค่อยได้ลงใหม่อีกครั้งอ่ะเออหรือไม่ก็แบบไม่ขายแม่งเลยพ่อไอสัตว์ โอเค ก็ ก็จบเพียงมีเท่านี้นะสำหรับ เอ อาร์ เอ็กซ์ นะ ก็เราเกลือกันไปนะสำหรับใครที่ได้ตัวอะไรก็ได้ไปเถอะผมไม่ได้แคร์เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรกับอะไรไว้ไงอืมผมก็ไม่ซีเรียสนะ เออ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจด้วยโอเคนะ ก็จบเพียงมีเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็เป็นกำลังใจให้การทำคลิปการชาไปเรื่อยนะ ก็โอเค See you again นะครับ Goodbye.